ตางไฟตางวัผึดต่อกันให้ถือต่อแบบนี้สิได้ย,ยังพระพุทธเจ้าบอกว่าขหาบริดีบุตรถาดกรรมกรผู้เป็นทิศเบื้องดุมอันน am ่ายบำรุง้วยสถานหาเรานี่แล้วยอมอนุอาอหน่ายด้วยสถานหาเรานี่ทิศเบื้องดุมหนื่นซอซว่าอันน่ายปกปิดห้กเกษมสำารานห้บ่มีัยด้วยประการชนิดนี่ไพยอันตราย เรื่องเหลาาา้าต่างๆความบาดมั่งความพิจียงกันระหว่างลูกน้องก็ข้อหนามันสิบกเกิดขึ้นมันสิอยู่สบายในเวลาอยู่รวมกันเสียงานก็ดีขึ้นการอยู่รวมกันกับเกษมสํมาราญขึ้นนี่กรณีระหว่างอ่าหัวหน้ากับลูกน้องนะถ่าว่านายกับลูก นองเด็กกับถาดกรรมกรควรเหตุแบบไหนพระภูม,มิพระภาควงบอกว่าข้าบริบุธถาดกรรมกรผู้เป็นทิตเบื้องดุมอันน่ายเพ่งบำรุงด้วยสถานหาคือ 1. นึ่งด้วยการจัดห้ททำการงานตามสมควรแก่กำลัง 2. ด้วยการให้อาหารและรางวัลสาด้วยหางสาพยาบาลในิยมเจ็บไข่ ซีด้วยแจกของมีรสประหลาดให้กินหาด้วยปลอยให้พักเบียกตามสมัยนี่อันนี้คือหนาทีของผูเป็นหัวหนาเป็นน้ยควรคำนึงนะควรคำนึงควรปนระพฤติตอาลูกน้องของตนผูยู่ไตบ,บังคับปัญชาของตนพระพุทธเจ้าว่าสิ่งที่น้ยต้องคำนึงนิ่งก็คือหนึ่งก็คือการจัดให้ทำการงานตามสมควรเก่กกำลัง จังหน่อยข้นเอาใส่เบียกใส่งานเขาอ่าโดยที่เขาโมสามาเทียดไหลาบางอัน่ะมันจะเป็นจังหนไม่เอาวะ่ะมันจะไหลต่ลากันไหนเห็นวะเบียกมันก็บโบ่านเนาะเวลาสิใส่เบียกคนคนเป็นหน้าเขาต้องเบิงออกว่าลูุกนองนี่ถนัดอีหยงัเงเก่งอีหยังแน่โมแมนให้เขาไปแบกไปหามจนในสิ่งที่เขาเหตุนบนไหนี่เบียกเสียพอพอ,อารมณ์เสียใส่กันพอ นี่ผูเป็นน้ยควรคำานึ่งเนาะเวลาสิจ,จัดแจงเรียกงาน,นคนเวลาสิแจงเรียกต้องคำนึ่งว่าเขาเห็ดไหลสมควรกับกำลังสติปัญญาของเขาอยู่ว่ะเนื้อแห้งของเขาเห็ดไห้บ่ะมีข้อที่หนึ่งสองโดยการให้อาหารในร่างวัดให้อาหารในร่า,างวันานให้เงื่อนเดือนนั่นแหลนะนะอพอเงื่อนเดือนแปลเป็นอาหารไหนคนุูวะแม่นบ็อ่าก็ให้เงินเดือนนั่นแหละ สามวยหากษาพยาบาลในยามเจียบไข่ยามเจ็๊บไข่กับมี่พิเศษเน,เนอะอาะอันนี้ย่ามแข็งแห้งมิแตอยากใส่เบียก์วันย่ามเจ็๊บไข่เราไม่อยากเบิ่งนะเกินเนอะอันนี้หน่ายแบบไรเนี่ยน,นีเห็นเปล่อ่านี่ขั้นหน่ายแบบอรินาสยวาเขาสิเหตุแบบนี้นะขั้นเท่าไหล่หน่ายที่เป็นอดีญาาวกเนี่ยหลวงพุทธเจ้าว่าเป็นการเป็นอยู่แบบอดีญาากวกเลยเนี่ยอดีญาวาเขาสิเป็นแบบนี้ แสดงว่าการเป็นอริยสาวกนี่เป็นคนมีสติปัญญาเนาะแมนบ่เป็นคนละเอียดห่อขอบสิบ่ว่าเพิ่นเป็นผูมีสติพอสมควรอย่างไ๋แม่นบ่ออันนีสาวกของเพิ่นเป็นผูมีสติฝึกสตีมากบ่เมนเพเป็นสิเฮ็หยังไปตามอารมณ์แมนบ่เฮาสอนกันอยู่างเวีนนี่การฝึกสตีนะการเจริญสตีปัฏฐาบมเมนการตามอารมณ์แมนบ่แม่น คนเท้าขั้นบกไปตามความยินดียินหายหลายเนี่ยเหตุยังมันสิสมเหตุสมผลขืนทันทีท่านใดเถอะนะแหลยอย่าลืมภาโซลาบันที่ไปเขาเป็นผู้ประกอบด้วยสติปัฏฐานท้งเวดไหนพอภาโซลาบันนี่เป็นผู้ประกอบอยู่ด้วยอริยมรรคอีองแปดก็แสดงว่าสติที่เป็นไปในสติปัฏฐานเขามีบะ่เขามีนะ อ่าอยสีว่าเขาบ่ามีจังสั้นเลยเมล่เขาเหตุยังนี่มันสิสมเหตุสมผลหลดแมนต่นาทีหัวนี่เป็นการเป็นอยู่เป็นการบูชากันในอริยวินัยของอริยสาวกเขาเหตุกันแบบนี้จ ination, ri, ังว่าเรื่องพวกนี้มันบ่เหตุงบอเห็นว่ามันเหตุไะไบ่ง่างบันไหนเพราะว่าเรื่องพวกนี้นี่มันต้องระดับอริยอยู่แล้วมันจึงคอยเหตุละเอียดขึ้นหน่ะนะจะถามว่าพุทธสนเอามาเหตุไหนบอกอะไรกันอย่างไรประโยน์ในชีวิตของเจ้าของนะแ้วก็มันเป็นเหตุให้อัปเดตตัวเองสัานะ นข้อที่สามเนาะผ่านไปด้วยห้างสาพ,พาัาบาลาในยามเจ็บไข่ที่ด้วยแจกของมีรถประหลาดให้กินหาของที่มันบวเใหกินนะให้ข้าเจา้าให้ข้าเจ้าเลยลองได้กินคนเฮามันหมักติดกันอยู่ไดเรื่องรสาาท์เนาะอันนี้อีหยังแต่มีว่านสําคัญส่วนแต่กินดีอ่ะส่วนแต่กินแนวเป็นเหตุเสื่อมต่อสุขภาพแมนนิวบเลยยะาลืม คนเหาเอาสิ่งมืดเมาว่าเบื่อกนเท่าไเนี่สติปัญญาที่เคยมีมันสิบบดีขึ้นกำลังในการขวบคุมอารมณ์กำลังในการแก้ปัญหาจิตใจรดล่เดีเลยดียตามการเสพสิ่งมืดเมาะนะัา่นแหละพระพุทธเจ้าว่าโทษอย่างนะของการเสพสิ่งมืดเมาเป็นเหตุใ้ตายไปไปตกนรกเดชชันเปรตโทษย่างเมาเป็นเหตุท่อนกำลังสติปัญญาหรือเป็นเหตุในเป็นบาขั้นเหตุนักขึ้นไปเรื่อยๆจังสันแหลกการเสพสิ่งมืดเมานี่ ถ้าเขาอยากไล่คนที่มีสติปัญญาในการเหตุเบี่ยงอย่างหนึ่งนี่นะควรลดสิ่งที่มืดเมาออกจากเขาบกควรไปเพิ่มให้แต่ว่าปัจจุบันนี่เป็นวิกิตทางความคิดอยู่ไหนบริเวณไห้ไผ่นะบริเวณไห้ไผ่แต่ว่าตามความเป็นจริงมันเป็นวิกิตทางความคิดมาคิดเอาเรื่องพวกนีเม่าเบื่อมาเมากันเวลาเหตุเบี่ยงกรรมกรนี่บางแหง้งบางบอนเนาะอาจจะเอาสิ่งมืดเมา่าวนั่นให้กันกันได้ เพื่อเสิให้เบียกเลินแล้วสิยดิยิบแน่นบ่อ่าแต่บอกคำานึ่งเถ้งว่าค้านเฮาเอาสิ่งมึนเมาเม,าเมื่อเบื่อกันเท่าไรนี่นะมันเสียห้ยกำลังในการแก้ไขปัญหากำลังของสติปัญญาของเขาเหลดนลงอ่าหลดลงไปพอการควอบคุมอารมณ์กัหลดลงไปพอมันจึงมีผลตอนถ่ายอ่าแบบนี้นะนี่และค้่นอยากให้ลูกนองยังมีสติปัญญาดีเฮดเบียกใดด,กดีเฮดเบียกใดเก่ง ะบอิทสาบางเบียดกันขวบคุ้มอารมณ์ได้ดีหนึง่งอย่างหนึ่งก็คือหาย่าสิไปหาสิเมื่นเมามากสู้กันจนเกินไปบาบไห้มี่เลยแหงดีนะแบบอนาธาบินติกาเนี่ยนะไม่ออกอนาธบินติกาเสรษฐีนี่เล่าเรี้ยงลูกหนองเราจนะังไหนเล่าเรี้ยงลูกหนองเราเนาะย่าวันศินนี่นะเราหยุดใหย่จาสินวัได้ไม่มออกหยุดให้จําสินมีโอกาสจะเอาเรื่องนี่ว่าให้มว่าเราสุฟางแต่เ่าเกินเกินไป อันุท้าวินิกัเราเป็นโซลาบันนาะเนี่มันสินีีเราให้ลูกน้องเราพาเบียบเวิร์ดแม่นตะง,งวัควค่อยอยู่เืองอนอยู่ซ่านไงไก็ยังไห้ก่ยังไ้กินตะหนับหักสาวโบโสดอ่าเล็กหน่อยกใก่กินตะหนับบ่ให้กินห่อนงมปะเนี่ยพอเราอยากให้หักสาวโบโสดเรานั่มผ้าเรานั่มผ้าคนในหืงอนเ,เราให้มีศีลมีทับเราจนเป็นเหตุให้ลูกน้องผู้นึงงไง ใตายแล้วไปสวรรค์ย่อนหักผ้าหักษาศีนอุโบสถนี่ออนันธา,นานะวินาการนทท่วาสางวัดเซตวันนะนี่แหละเราเฮ็ดแบบนี้เลยเนาะอ่าเราเป็นผูน้นำทีเป็นตัวอย่างให้กับหลูกกับเต่าพระพุทธไห้กับลูกดองกับหลูกกับเต่านะดูดูเล่าก็เลยเป็นสกาธาคามีเนาะดูกลราเป็นสสกาธาคามีอยู่ในดะูดูดูดของ กานธามีดีกาพอเป็นเพียงโซโลาบันบางที่นี้พี่บอกพระุทธเจ้าว่าคนดีนี่ถามมันเกิดขึ้นผู้หนึ่งนี่มันสิเป็นประโยชน์เป็นเป็นผู้ที่เกิดมาเพื่อประโยชน์เกิดก,กูลแกมหาสนเลยอ่าขั้นไปเป็นพอเป็นแม่กับเป็นทีเพิงของขอ,งขอบขวดอืมเป็นตนใหม่ใหญ่ที่ที่เป็นทีอาศัยของคนมูใหญ่ไรนี่ อันนี้ขอที่สีนะ่แล้วขอที่สี่สำหรับผูผเป็นหัวหนาน้องคํำหนึ่งเนาะคันมีทื่นมีมหอนใครก็สิไปสื่อเราสื่อเบียอลองมาพี่เนี่ยว่าปีนี่เนาะเขาสี่สลองกันเนี่ยเขาสี่เอายังเนาะที่มันเป็นของที่เขาบ่เคยกินนะนะมาลองเปลี่ยนอหไกันแน่เปลี่ยนบรรยากาศอหไกันแน่นี่นะเนาะเอาทื่นตัวนั้นลดเดืองเราเดืองเบียเลยลกเนาะขันยานบ่ได้ใจลูกน้องใครมันมีหน่หน่อย แน่นวะพอผลของต้นหนามนเนียนให้ดุงน,นองเฮานี่สติปัญญาบดูดีถึงสติปัญญาดีมันกับสติปัญญาแบบแกมโกงเหตุแบบเอาโตโัวรอดบ่คอยเหตุแบบหับพิศอ่าเกิดจากปัญหาหนี่เอาล่องไวพ้พิจารณาห่วมกันบ,บ่อดไรเบาไห้ไผายล่องเอาไวพ้พิจารณาห่วกันเปิดมุ้งม,ม่วงสวยกันเผื่อมันที่เกิดประโยชน์กระสังคมนะ เขาที่หาบนันี้ด้วยการปล่อยให้พักเบียดตามสมัยหอดเวลาบางโอกาสบางเวลากับปล่อยให้เขาพักเบียดพักการมีเวลาซึ่งแต่ละของการแต,าแต่ละบอลแต่ละแห่งนีอยู่แล้วเนาะบอลนี้เนาะนี่คันเขามาไก่เขาไปหลอกยินเองซะตัวนี้เห่นวะกู้มักก็จะไปเองหรอกเนาะมีอันนี้คือหน้าที่ของผู้เป็นนายเราไปร้ายเติบในน้อยหนึ่งเนะ่าที่นี่ต่อมมก ถามว่าหัวหน้าเห็ดกับเ้าแบบนี้แล้วผู้ที่ว่าเป็นลุกนองนี่ควนเห็ดแบบไรพระพุทธองค์บอกว่าคหาบริบุีบุตรถาดกรรมกรไมาเถึงดุกนองนะผู้หับใส่ผู้เป็นดูกนองผู้เป็นชิดเบื้องดุมอันได้บำรุงด้วยสถานหาเราอีกแล้วยอมอนุขยอมอนุเคราะห์ยด้วยสถานหาคือหนึ่ง ดุกขืนทำการงานก่อน่ายสองเดิกเวียกที่หลังน่ายสามถือเอาแต่ของที่น่ายห้ยสี่ทำการงานให้ดีขืนหานำคุณของน่ายไปสรรเสริญน,นี่คือหน้าที่ของลูกนองลูกนองว้นเห็ุขอที่หนึ่งก็คือดุกขืนทำการงานก่อน่าย ขันอยูืดก่อนเพลินกระตื้นก่อนเพลินมาการมากงานในมันได้หอดก่อนเพลินใช่นะหมสองเลิกเวียกที่หลังสามถือเอาแต่ของที่ได้หย้ยสี่ทำการงานให้ดีขึ้นนี่ไม่ถึงการพัฒนาสีมือของตนเองนะมักอยากให้คนอื่นยุกหยองไรผู้เป็นหลกหลงบางคนก็ได้อยากให้แต่นายหยอกแต่ว่าสีมือใส่เวียกกันยังซ้ำเก่าอยู่ตลอดแม่นบอกอเพ้อเพ้อขี้กานกัวเกา่าซ้ำบางคน มันเห็นมันอยู่กับหัวหนาผนะู้นี้เฮงโผดนะนะนี่อันนี้นี่พระพุทธ้าว่าเข้าขวรนทำการงานให้ดีขึ้นพัฒนาสีมือของตอนเองพัฒนาอาชีพของตอนเองให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นใอ้ตัวเองมีคุณค่าควรรักษาควรได้รับการรักษาจากผู้เป็นน้าก็คือการพัฒนาสีมือของตอนเองะ แต่ขอที่หาน้าคุณของนายไปสรรเสริญอ่าบมเมนไปเบาผื่น,นหน้าเลยน้าคุณของนายไปสรรเสริญอย่าลืมได้เขาเข้ามาใส่คําว่าอยูไ่ได้สูน่นายนีพายทงนี้เลยเขราว่าเนอะอันนี้เ้า่าควรเอาความบดีของหน้าไปเบาทุทีหดอกนะเอาควรเเบาแต่ในแง่ที่มันดีและเป็นจริงนะทุกทุกคนมันมีหรอกแง่ที่ดีแล้วก็เป็นจริงนะ แง่บอดีบุปเป็นจริงเข้ากับบุควรเอาไปว่าทุกทีทุกทุกคนตน้องมีแล้วอันนี้คือหนาทีของลูกนอก้องตามไฟตามวัตถุต่อกันให้ถือต่องแบบนี้สิได้ยังพระพุทธเจ้าบอกว่าก้าบอดีบุตรถาดกรรมกรผูปเป็นทิดเบื้องดุมอันน่ายบำรุงด้วยสถานหาเราหนี่แล้วยอมอนุขอหน่ายด้วยสถานหาเรานี้ ทิศเบื้องดุมนน่นซื่อว่าอันนายปกปิดให้กเกษมสํารานให้บ่มีัยดรวยประกาศชนีนี่ไพยอันตรายเดืองเาลาตา่ตางๆาม,มบาดมา้างามพิดเจียงกันระวางลูกน้องก็ผู้หนาสีบกเกิดขึ้นมันสิอยู่สบายในเวลาอยู่ควมกันเดี๋ยงงานก็ดีขึ้นการอยู่ความกันกับกเกษมสํารานขึ้นนี่กรณีระวางอ่หาหนาก็ลูกนอ้องนะ